ครับวันนี้ก็จะมาพูด ถึงว่านเพชรนารายณ์นะครับ ว่านเพชรนารายณ์นี่ก็เป็นว่านที่มีลักษณะเป็นใบร่องเรียงเป็นแถวนะครับ ใบขนาดใหญ่ คล้ายหอก แล้วก็มีก้านสีเขียวนะครับ เมื่อใบโตเต็มที่ก็จะยาวประมาณ1ฟุตนะครับ ก็ ขยายพันธุ์ด้วยแขนงนะครับ ไม่มีหัวนะครับว่านชนิดไม่มีหัวครับ ใน สมัยโบราณนะครับ นิยมมาปลูกไว้กับ บ้านเรือนหรือว่าร้านค้านะครับ ซึ่งเป็นว่านที่ <coughs> บ่งบอกถึง บุญบารมีนะครับ แล้วก็มี เสน่ห์เมตตามหานิยมณจังงังนะครับ ก็ ในสมัยโบราณก็ถือว่าเป็นว่านที่มีอานุภาพมากนะครับ ถ้า ทำการบัดพลีอะไรให้ถูกวิธีนะครับ มีคาถากำกับการรดน้ำนะครับ รวมทั้ง การใช้ดินที่ปลูก ดินที่ใช้ปลูกนะครับ ก็ต้องเป็นดินที่ สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ส่วนวันที่ปลูกก็ ควรจะเป็นวันพฤหัสนะครับ ซึ่ง เน้นทางด้าน บุญบารมีนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ก็ ควรจะปลูกไว้กระถางนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ที่สูงนะครับ กระถางก็ค่อนข้าง ใหญ่หน่อยก็ดีนะครับ ปลูกไว้ในห้องรับแขกก็ได้ครับ เอาไว้โชว์นะครับ ตั้งโชว์บ่งบอกถึง บุญบารมีของเจ้าของบ้านนะครับ ก็พวกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สมัยโบราณนะครับ นิยมเอาไว้ประดับบ้านนะครับ ไว้รับแขกนะครับ สำหรับดอกก็จะออกมาเป็นช่อๆนะครับ สำหรับกลิ่นก็จะมีกลิ่นหอมเย็นอ่อนๆนะครับ ก็จะส่งกลิ่น ในช่วงหัวค่ำนะครับ นะครับก็วันนี้ก็ มานำเสนอ <coughs> ว่านเพชรนารายณ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ